สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ ค่ะ เรามาพบกันในวิชาการขายออนไลน์อีกนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หกแล้วนะคะ เป็นเรื่องบทสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายค่ะ จรรยาบรรณค่ะ องค์การที่เกี่ยวข้องกับการขายออนไลน์นั่นเองนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะสำหรับผู้ที่จะขายออนไลน์นะคะ เราต้องคำนึงถึงนะคะ เรามาฟังรายละเอียดด้านในกันนะคะค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ในเรื่องของการขายออนไลน์หรือการทำธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ด้วยเนี่ย นอกจากเรื่องนโยบายของบริษัทแล้วนะคะ ยังมีข้อกำหนดกฎหมายเรื่องของจรรยาบรรณค่ะ และองค์การที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งนักการตลาดค่ะ ต้องให้ความสนใจค่ะ เพื่อกำหนดให้นโยบายและดำเนินกิจกรรมได้ถูกต้องนั่นเองนะคะนี่ก็รูปภาพนะคะในการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่พวกเราต้องเรียนรู้กันนะคะค่ะ ส่วนเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับการทำธุรกิจทางอิเล็กทรอนิกส์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยนะคะ และฉบับปรับปรุงอะค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะนำคลิปส่งให้ในช่องอีกรอบนึงนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะที่ผู้ชำนาญการพิเศษนะคะ ผู้นักวิชาการต่างๆนะคะ ที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงนะคะ เป็นผู้ให้คำอธิบายนะคะ พวกเราอาจจะได้ฟังแล้วเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าจากหนังสือเรียนแล้วบางคนอาจจะฟังแล้วไม่เข้าใจนะคะ ครูอาจจะมีตรงนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะค่ะ ทีนี้เรามาดูจรรยาบรรณของการขายออนไลน์กันนะคะ จรรยาบรรณอันดับแรกนะคะ เรามาดูความหมายก่อนนะคะ ความหมายของจรรยาบรรณก็หมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงกฎเกณฑ์หรือข้อกำหนดนะคะ เกี่ยวกับแนวทางนะคะ แห่งความประพฤติปฏิบัติที่ดีงามค่ะ ความเหมาะสมค่ะในการประกอบอาชีพนั่นเองนะคะ ส่วนจริยธรรมเนี่ยจะหมายถึงกฎเกณฑ์และความประพฤติหรือหลักความจริงค่ะ ที่เป็นแนวทางแห่งความประพฤติปฏิบัตินะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ จริยธรรมและจรรยาบรรณเนี่ยจะมีความหมายที่ใกล้เคียงกันมากใช่ไหมคะค่ะเราดูข้อแตกต่างเราพอจะทราบแล้วนะคะ เรื่องจรรยาบรรณและจริยธรรม ทีนี้เรามาดูจริยธรรมทางด้านอิเล็กทรอนิกส์กันนะคะ คืออะไร มีอะไรนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือการพิจารณาทางด้านจริยธรรมอะค่ะ เราจะต้องคำนึงถึงความลับของส่วนบุคคลของลูกค้านะคะ การเฝ้าติดตามทางเว็บไซต์นะคะ แล้วก็การว่างงาน ตรงนี้เราต้องคำนึงถึงด้วยนะคะ ประเด็นที่สองก็คือประเด็นทางกฎหมายค่ะเราจะทราบข่าวมากมายในการขายออนไลน์ตอนนี้ค่ะ ก็คือการหลอกลวงในรูปแบบต่างๆนะคะ ขายคือไม่ได้ขายจริงค่ะ หลอกให้ลูกค้าโอนเงินไปนะคะ แล้วก็เกิดการทุจริตค่ะ แล้วก็อาจจะมีการหนีโดยการปิดเว็บไซต์ไปเลย บล็อกข้อความอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เกิดขึ้นเยอะนะคะในการขายออนไลน์นะคะ เราต้องคำนึงถึงเรื่องตรงนี้ด้วยนะคะ ทั้งถ้าเราเป็นผู้ขายออนไลน์ ในกรณีถ้าเราเป็นผู้ซื้อเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เรามาดูจรรยาบรรณการขายออนไลน์ข้อที่สามก็คือพฤติกรรมที่ผิดจริยธรรมและผิดกฎหมายนะคะ มาจากอะไร หนึ่งคือความไม่รู้ค่ะ ก็คือความเขาไม่รู้จริงๆอ่ะนะคะ หรืออาจจะเป็นอุบัติเหตุนะคะที่อาจเกิดขึ้นได้ที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ ข้อที่สามก็คือความตั้งใจค่ะ เขารู้ค่ะว่าผิดผิดจริยธรรมผิดกฎหมาย แต่เขายังทำอะค่ะนะคะแล้วก็ด้านหัวข้อที่สี่ก็คือแนวทางที่จะช่วยลดปัญหาสังคมที่เกิดจากเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยมาจากหัวข้ออะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยก็คือใช้เป็นแนวทางในการสร้างจริยธรรมค่ะสองก็คือสร้างความเข้มแข็งให้กับตนเองค่ะสามใช้แนวทางในการควบคุมสังคมโดยใช้วัฒนธรรมที่ดีค่ะสี่การสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคมชุมชนค่ะห้าใช้แนวทางการเข้าสู่มาตรฐานการบริหารจัดการการให้บริการเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะหกก็คือใช้แนวทางการบังคับด้วยกฎหมายนะคะและกฎหมายปัญหาทางสังคมค่ะเรามาดูหัวข้อต่อไปกันนะคะ องค์การที่เกี่ยวข้องกับการขายออนไลน์นะเรามีอองค์การอะไรบ้าง อันนี้ครูนำมาให้ดูนะคะหนึ่งเลยก็คือสคบนะคะเรามีรายละเอียดที่อยู่พร้อมกับศูนย์ร้องเรียนตรงนี้นะคะในกรณีถ้ามีเราต้องการร้องเรียนแจ้งเบาะแสต่างๆตรงนี้ได้นะคะสองก็คือ ไอ ซี ที ค่ะนะคะอันนี้ร้องเรียนเกี่ยวกับตรวจสอบเกี่ยวกับเว็บไซต์ค่ะนะคะในการฝ่าฝืนกฎหมายค่ะสามกรมการพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะคะอันนี้ก็คือตรวจสอบเรื่องการจดทะเบียนนิติบุคคลนะคะค่ะต่อมาค่ะหัวข้อที่สี่ก็คือกรมสรรพากรกระทรวงการคลังนะคะอันนี้ร้องเรียนตรวจสอบเกี่ยวกับการเสียภาษีค่ะนะคะห้าก็คือกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะกระทรวงยุติธรรมเนี่ยหรือ ดี เอส ไอ นั่นเองนะคะร้องเรียนแจ้งเบาะแสพฤติกรรมค่ะที่อาจฝ่าฝืนกฎหมายตามอำนาจของกรมนะคะหกก็คือสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปชที่เรารู้จักกันนั่นเองนะคะร้องเรียนแจ้งเบาะแสพฤติกรรมที่อาจฝ่าฝืนกฎหมาย การฟอกเงินนะคะเจ็ดก็คือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอย.นั่นเองนะคะร้องเรียนตรวจสอบแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารยาเครื่องสำอางเครื่องมือแพทย์นะคะแปดก็คือสำนักงานมาตรฐานผลิตอุตสาหกรรมสมอนะคะตรงนี้นะคะสามารถร้องเรียนเกี่ยวกับการตรวจสอบสินค้าที่ไม่ได้รับมาตรฐานค่ะผลิตภัณฑ์ของอุตสาหกรรมค่ะ เก้า กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะตรงนี้ค่ะจะร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมการ กระทำที่ฝ่าฝืนทางผิดกฎหมายนั่นเองนะคะอันนี้คือองค์การที่เกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับการขายออนไลน์นะคะพวกเราต้องทราบนะคะถ้าสมมุติว่าเราต้องมีข้อร้องเรียนหรือตรวจสอบอะไรเราสามารถติดต่อได้ช่องทางนี้นะคะ ค่ะ เราก็จบแล้วในหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่หก คุณครูจะสรุปให้สั้นๆเพื่อสร้างความเข้าใจนะคะจะไม่ได้นำเนื้อหาเข้ามาเยอะนะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาทั้งหมดนะคะในวิชาการขายออนไลน์ อาจจะมีทฤษฎีนะคะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่ในปัจจุบันเราสามารถนำสิ่งที่เราเรียนมามาบูรณาการค่ะนะคะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันดูเหตุการณ์ปัจจุบันว่าเออช่องทางการขายออนไลน์เนี่ยที่นิยมแบบไหนเราถนัดแบบไหนเราอยากใช้รูปแบบไหน นะคะอาจจะไม่ต้องต้องจำเป็นต้องการขายออนไลน์แบบใหญ่เหมือนเหมือนเหมือนกับนักธุรกิจก็ได้นะคะตอนนี้เราสร้างเล็กๆก่อนค่ะเราสร้างเป็นรายได้เสริมของตนเองก่อนนะคะรวมถึงเราให้ตระหนักนะคะถึงเรื่องของกฎหมายจริยธรรมนะคะตามที่ได้เรียนมาด้วยนะคะในการขายออนไลน์นะคะ ตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ระหว่างที่เราเรียนมาถ้าสมมุติว่านักเรียนคนใดมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้เพิ่มเติมนะคะในการเรียนรู้ตรงนี้เราจบกันแล้วต่อไปก็จะเป็นภาคปฏิบัติลองให้นักเรียนทดสอบในการขายออนไลน์เล็กๆดูนะคะว่าพวกเรามีความรู้ความสามารถที่จะนำไปพัฒนาต่อยอดในการประกอบอาชีพการขายออนไลน์ได้หรือไม่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูสวัสดีนะคะ